ทุกคนมื้อนี้เราสิมาล้างรถ แบบ drive thru นะคะ ครั้งแรก ราคา 89 บาทเดี๋ยวมาลองเบิ่งเด้อมันเป็นจั่งใดแบบเราบ่ต้องลงเราบ่ต้องลงรถเนาะบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดวัน มันสิมีแบบแปรงไหม
การการนี่ไงล้างดูดฝุ่นด้วยเนี่ย
ไหนเท่าไหร่
ร้อยห้าเก้า
เออ น่าสนใจ เฮ้ย
ล้างแว็กดูดฝุ่น
บ่
ร้อยแปดสิบเก้าสองร้อยเอง
ห้าร้อยเก้าเก้าล้างไม่อั้นทั้งเดือนห้าสิบห้าร้อยเก้าเก้าบาทเอง
นั้นทั้งเดือน
ทั้งเดือนไงคุณ
เนี่ยสองร้อยนะเนี่ย เนี่ยล้างแว็กดูดฝุ่นเอาเอาสองร้อยไหม
เออเออเออเฮ้ยพี่น้องเราไปเฮาไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งได้
เอาสองร้อยนะดูดฝุ่นด้วย
ได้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 เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเด้อสิล้างจั่งใดอู้ครั้งแรกเด้อจ้า อยากลองเบิ่งเนาะ
เออ นี่สองร้อยแม่งน่าน่าเอานะ ของเราเนี่ยรถไซส์เล็กอยู่แล้ว ไซส์ S M L
สรุป เฮาสิเอาราคาใดมันมีหลายราคาไหนพี่น้อง
นั่นไงสองร้อยไง ล้างแว็ก
เออล้างแว็ก
แว็กด้วยแว็กแว็กก็คือเคลือบอ่ะ
แว็ก อ๋อเออดีว่ะ ถ้าไปล้างแบบข้างนอกนี่คือแบบไม่ต่ำกว่าห้าร้อยไม่งั้นก็ประมาณถ้ายังต่ำกว่าสามร้อยเด้อ
ห้าร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
แบบบ่ได้ขัดบ่ได้ขัดอิหยังเกาะบ่ได้ขัดเงาอะ เออ อันนี้ลองเบิ่งเด้อจ้าพิกัดเด้อพี่น้อง ปั๊มปตทใช่ไหมเธอ
กาญจนาภิเษกพระรามสอง
เอออย่างเลย เตรียมล้างจุดที่สองเขามาละ เออ มันดีเนาะอันนั้นเขาเจ้ากำลังเริ่มล้างแล้วจุดที่หนึ่งล้างล้างล้างแล้วเขาก็ขี่รถออกกลับบ้านได้เลยใจเย็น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 อ๋ออ๋ออ๋ออ้วนอ้วนเธอเหยียบถือเธออ้วนเด้อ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 
ถ้าเป็นเงินสดได้ไหม
อ๋อจ่ายเป็นธนาคารได้ไหมฮะพอดี
อ๋อโอน โอนได้ไหม
สแกนสแกนครับ
เป็นสแกนใช่ไหมโอเค
สแกนอ่าได้ได้ เอา
เดียวที่แปดสิบเก้าบาทแล้วก็จะมีล้างแว็กอย่างอันนี้จะไปลงแว็กด้วยมันปั่นสองรอบ
อ๋อ อ๋อครับอ่าล้างแว็ก
อ๋อลงแว็กให้ด้วย
ล้างแว็กเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าบาท
สแกนจ่ายอะคุณ สแกนจ่าย
แล้วก็จะ
โอเค
มีโปรแบบรายเดือนก็มีนะฮะผ่านบ่อยไหมที่นี่
โปรรายเดือนแบบมี
ผ่านผ่านบ่อยแต่ผมมาครั้งแรกไง ผมมาลองดูไง มาลองใช้บริการดูไง
อ๋อ
เฮ้ยโปรดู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 
สแกนอะไรนะ
สแกนจ่ายอะ
แค่ห้าร้อยเก้าล้างได้ทั้งเดือนเลยนะ
ล้างกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมคะห้าร้อยเก้าเก้านี่
อ่าน้องเอาโอเคชำระก่อนใช่ไหมสแกนนะ
กดอีกทีนึง
โอเค
สแกนอะคุณ QR code อะ สแกน สแกน
ไหนอะธุรกรรมใช่ไหมสแกนอ่ะ
โอ้ยดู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 เหมือนมันจะมาใกล้เราเหมือนมันจะมาใกล้เรา
ร้อยสิบเก้า
เฮ้ยฮอตเธอลอง
นี่นะ
เธอเธอใส่เบรกมือหรือยังฮอต
ใส่แล้วโอ้ย ผมพักอยู่
ขั้นตอนแรกนะคะ พนักงานกับสิอืมขี้นกเต็มหลังรถอยู่เด้อ <laughs> มาล้างว่าได้ดอกขี้นกเต็มหลังรถเต็มท้ายรถอยู่ อืม
บองล็อกบองล็อกหลังกับล็อกล้อหน้า
ย้านว่ะมาแล้วครับโปรยปลายมาแล้วเฮ้ยเว้ยมันบ่เฮ็ดให้กระจกรถเรานั่นแม่นบ่
โอ้ยอันเนี้ยประเทศไทยมันเพิ่งมีต่างประเทศก็ใช้กันมานานแล้ว
โอ้ยรู้อยู่ว่าต่างรู้อยู่ว่าต่างประเทศมาโดนแล้วเคยเห็นเราอยู่คลิปต่างประเทศประเทศไทยก็หัวก็เอามาเฮ็ดก็น่าสิหลายปีแล้วล่ะเอามาเฮ็ด
เออ มันก็ธรรมดาแหละตามมันครั้งแรกของเรา เราก็คิดกลัวนั่นกลัวนี่แหละ ถ้ามันเป็นนะคันอื่นเขาไม่เข้าหรอก
ยังก็อยู่ในยังก็อยู่ในอิหยังวะ